วันนี้ก็คือเปิดขายบัตรบุรีรัมย์เมืองทองวันแรก ในเซเว่นซื้อไม่ได้ ออนไลน์นะคะ สามารถใช้บัตรส่วนลดก็ได้เหมือนกัน แฟนบอลทีมเยือนนะคะ สามารถซื้อได้ ทุกคนกิ่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ในช่อง Ging Story กิ่งแล้วนะคะ ทุกคนก็วันนี้นะคะมีคนถามมาเยอะมาก ซื้อบัตรยังไง ฉีดวัคซีนอะไรเข้าได้ไหม นั่นก็คือที่จริงอะทำคลิปไปแล้วนะรอบนึงแต่แฝงในคลิปไปดูบอลไม่ก็มาซื้อบัตรนี่แหละ ก็ยังมีคนมาถามอยู่แล้วก็เลยจะบอกว่าเดี๋ยวนี้พามาอีกรอบก็ได้ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาซื้อเป็นบุรีรัมย์เมืองทองนะคะ ที่แบบเปิดขายวันแรก วันนี้ก็คือเปิดขายบัตรบุรีรัมย์เมืองทองวันแรกนะคะ ทุกคน เราก็เลยจะพามาซื้อกันไปเดี๋ยวเราไปกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะบอกส่วนลดอีกครั้งนะคะ 50% สำหรับคนที่ อยากได้ส่วนลดแล้วก็ดูบอลแบบคุ้มค่า ต้องขอบคุณสปอนเซอร์บุรีรัมย์นะคะ แบบว่าคุ้มจริงอ่ะดูบอลแต่ละแมตช์อ่ะ ก็สำหรับใครที่อยากได้หมวกนะคะ ทุกคนก็ไปหาซื้อได้ที่ Shopee นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะคะ ก็ไปกดคลิกแล้วก็สั่งซื้อเลยถูกมากราคาประมาณ 30-40 อ่ะ ไม่เกิน 50 อ่ะ จริง ปะ ก็คือ เรียบๆใส่ได้ทุกแบบทุกแบบเนี่ยอย่างหมวกสีชมพูเสื้อชมพูก็คือเข้าแล้วอ่ะ ปะ เดี๋ยวเราไป ซื้อบัตรกัน เดี๋ยวจะพาไปดูว่าซื้อยังไงเนาะ
แค่ได้มองเธอจากตรงนี้
สำหรับการซื้อบัตรนะคะ ทุกคนสามารถซื้อได้ที่ตรงนี้แล้วก็ฝั่งนั้นนะคะ มันจะมี2ที่นะทุกคนแล้วก็ในเซเว่นซื้อไม่ได้แล้วนะคะเขาน่าจะต้องตรวจแบบตรวจ แอปหมอพร้อมตรวจบัตรว่าฉีดวัคซีนยังอะไรอย่างเงี้ยถึงแบบ เขาไม่บอกในเซเว่นอ่ะเพราะมันตรวจยากมั้งปะ อันนี้คิดเองนะแต่คิดว่าใช่ เราไปซื้อกันตรงนี้นะ ก็ ตอนนี้นะคะแล้วก็กำลังซื้อบัตรอยู่นะคะ ทุกคนต้องใช้ เงินสดนะ แล้วก็ หลักฐานการฉีดวัคซีน แล้วก็แสดงส่วนลดด้วยของกิ่งแสดงส่วนลดเป็นเพจแพนบีมีเดียนะคะ ก็คุ้มอ่ะทุกคนถ้าจะใช้ส่วนลดตามที่เคยบอกไปในคลิปซื้อบัตรตอนนั้นไปย้อนดูเลย <laughs> โอ้โหแล้วหนึ่ง บุรีรัมย์เมืองทองก็จะแข่งวันที่31ตุลาคมเวลา 1 ทุ่มนะคะ ก็มากันเยอะๆสำหรับ แฟนบอลทีมเยือนการซื้อบัตรเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะแป๊บนึงขอซึมซับความรู้ก่อน คือตอนนี้กิ่งก็ซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็สำหรับใครที่ซื้อหน้าสนามนะคะ ก็จะได้เป็นใบแบบนี้นะ ก็สำหรับแฟนบอลทีมเยือนนะคะ สามารถซื้อในออนไลน์ก็ได้ แล้วก็ฝากคนมาซื้อหน้าสนามก็ได้ ขอแค่เพียงถ่ายหลักฐานการฉีดวัคซีนแล้วก็ถ่ายบัตรประชาชนมาก็สามารถซื้อได้แล้ว แบบฝากคนที่อยู่บุรีรัมย์ซื้ออาจจะได้แบบได้เร็วๆแบบไม่พลาดอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ ออนไลน์นะคะ สามารถใช้บัตรส่วนลดก็ได้เหมือนกันนะคะ อีกอย่างนะคะ ทุกคนขอฝากด้วยนะคะ ฝากไปตำหมวกนะคะ ทุกคนก็คือสวยมาก มีหลายสีด้วยแล้วก็ราคาถูกมากไม่เกิน 50 บาท สามารถซื้อได้ในที่ Shopee นะคะในเดี๋ยวกิ่งจะทิ้งไว้ให้ใน description ด้านล่างนะคะ ซื้อกันเยอะๆนะ แล้วก็มาดูบอลกันเยอะๆนะคะ ทุกคนฝากคนแถวนี้ซื้อก็ได้ ฝากเราก็ได้ เดี๋ยวคิดค่าหิ้ว1,000เมื่อกี้พูดเล่นนะคะทุกคน โอเค เจอกันคลิปหน้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe มาเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย